สวัสดี
นี
หนึ่งข่าว
ฮาว วันนี้สวัสดีด้วยภาษาจีนนะครับผมลุงโด
หนึ่ง
ช่องลุงป้า มาแล้วจ้า ตามเดิมวันนี้มาทำเมนู หมอเฮีย บางคนอาจจะคนจีนอาจจะรู้จักครับคนไทยไม่ค่อยรู้จัก
ใบปอ
อืมก็คือใบปอนี่แหละครับเอามาผัดทานกับข้าวต้มทำยังไงให้มันอร่อย ต้องผัดยังไงถึงแค่ไหนเรามาดูวิธีการกันครับเริ่มจากการล้างใบปอก่อนเลย เราก็นี่ได้ใบปอมา เราก็ใส่ลงไป ในหม้อ เราก็ล้างด้วยเกลือใส่ไปเลย หนึ่งช้อนชาชาบไว้ให้
ได้ใบปอมาไม่ได้ซื้อมาเหรอคะลุงโด
เล่น
แซวหน่อยแซวหน่อย
เล่นก่อนเลย ซื้อมาเก้าสิบบาทป้าบน
แพงจัง
ตั้งแต่ร้านมันยันถึงรถอ่ะ เพื่อนเพื่อนป้าก็รู้ดีว่าป้าก็เป็นคนไง
ป้ามัธยัสถ์
ป้างก
ล้างให้หมดเขียวอะค่ะ
อืม ล้างเข้าไป หน้าแล้วสักสามน้ำ
ได้ที่เขาขายตามร้านข้าวต้มอ่ะ
อืม
เวลากินนิดเดียว
น้ำสามน้ำสาม บีบๆหน่อยนะล้างเนี่ย นี่น้ำก็ใสแล้วใช้ได้ แล้วก็บีบบีบบีบสองมือเลยมือลุงโด้สะอาดนะไม่ต้องกลัวหรอก ลุงโด้ เป็นคนสะอาด
เนี่ยได้ซื้อตามร้านอะไรตัง
อืม คือตามร้านเขาก็
ให้นิดเดียว
สี่สิบห้าสิบได้นิดเดียว ดมก็หมดแล้วยังไม่ทันกินเลย อืม แล้วเราก็คลี่ไว้ให้มัน อากาศมันเข้าไปหน่อย โอเค วิธีการล้างแค่นี้นะเดี๋ยวเราไปผัดกันข้างนอกเลยพบกันครับลุงติดเตาเรียบร้อยน้ำมันนี่ใส่นิดเดียวนะไม่ใส่เยอะนะ เดี๋ยวมันจะมัน แล้วเราก็ใส่ใบปอไปเลย อืม ตะหลิวอยู่ทางลุงอยู่ทาง นะเราผัดไม่ต้องไฟร้อนนะ ผัดอย่างเงี้ย ผัดจนกว่าเขาจะเหลืองอ่ะให้สีเขาเปลี่ยนอ่ะ ให้มันใบมันสุกเรียกง่ายถ้าไม่สุกไม่อร่อยนะ ลุงย้ำเลยนะ อืม
ไม่สุกแล้วมันจะเหม็นเขียว
เออลุงย้ำเลย
ป้าก็ย้ำด้วย
ใบ อืมใบปอนี่ ต้องเล่นกับเขาเป็นถ้าเล่นไม่เป็นอย่าไปยุ่งกับเขาซื้อเขากินเอาแต่ถ้าดูลุงแล้วไม่ต้องไปซื้อละ ไปซื้อก็มาเท่าไหร่นะโลละครึ่งโลเก้าสิบบาท
ครึ่งโลเก้าสิบ
อืม
โลร้อยแปดสิบ
อ่าถ้าเป็นคนไม่ไม่ขี้บ่นเหมือนป้าก็ไปซื้อมา
วันนี้เราจะกิน ข้าวต้ม
เออ
เกี๊ยมุ้ย
เราก็พยายามนะคนไปเรื่อยๆนะ อย่าให้เขาอยู่กับที่ถ้าจะได้สุกทั่วๆทั้งข้างล่างบนอืม อย่างนี้ การผัดใบปอเนี่ย บางคนก็ใส่เกลืออย่างเดียว มันต้องใส่ ให้เด็กอ้วนด้วย อะไรนะซีอิ๊วขาวอ่ามันจะได้หอม
ซีอิ๊วขาวตาเด็กอ้วน
อืมเด็กอ้วน รู้นะลุงเรียกไอเด็กอ้วน
น่ารักดี
น่ารักไหมล่ะ อืมเจ้าของก็ต้อง มาเห็นบ้างละนะ
เห็นว่าเมื่อมามึงเรียก
มึงเรียกยี่ห้อกูเป็นอย่างนี้หมดวะเนี่ย
ล้าเล่ง
อืม
ไม่หรอกมันอร่อย
อร่อยจริงงั้นไม่ใช้ อย่างนั้นไม่โฆษณาให้ฟรีหรอกอืม โอเคเนี่ยเราก็ผัดอย่างนี้นะ อันนี้ พอเริ่มจะสุกปุ๊บเราก็
เอาเด็กอ้วนใส่
ให้เด็กอ้วนใส่ไปอย่าเยอะนะนี่ดูประมาณนี้นะกะเอาคนเรามันต้องมีฝีมือตาดูเอาตาดีได้ตาร้ายเสีย
อ่า แต่ไรเสีย
อืม อืม แล้วก็เกลืออีกนิดเดียวเนี่ย
โรยเป็นนิดเดียว
อืมนิดเดียวเนี่ยเห็นไหม นิดเดียวอย่าเยอะ อย่าเยอะแล้วก็อย่าน้อยต้องพอดี ความพอดีอยู่ที่ไหนความอร่อยอยู่ที่นั่น อืม
ความเป็นดีอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ตรงไหน
อืม
หอมนะ
นะ นะ
เออ
พอเขาเริ่มสุกเขาก็จะหอม
จะหอม
นะ
อันนี้เจียวมาแล้ว
อืม
กระเทียมเจียว
พอเขาเริ่มจะสุกเดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมเจียวนี่ดูหน้าตาลุงเจียวไว้นี่เป็นไงอืม
เจียวแล้ว
นะเราก็โรยลงไปเลย เยอะมากน้อย แล้วแต่ชอบเลยนะอันอันนี้ไม่บังคับ
เรา
อืม แค่นี้เราปิดไฟเลย
ง่ายมาก
ง่ายมาก นี่ หมอเฮีย ลุงโด
ห่อเจี๊ย
อ๋อเจี๊ย โอเคนะ
โอ้ยแล้วใส่กระเทียมแล้วยิ่งหอม
อ่า จะลุงอ่าโอเคอ่าอย่างนี้
ระวังระวัง
อืม คนจีนก็คนจีนอ่ะ <laughs> เจอลุงโด้ไปแล้ว
นี่ร้านข้าวต้ม
ล้างต้มถึงก็ต้อง ยกนิ้วโป้งให้
นิ้วโป้งหมายถึงกดกดกันเนาะ
กดอีกแล้ว <laughs> นี่จัดเข้าไปอีก ไหม
กดไลค์เลยอย่างนี้
อืม อย่าลืมนะ
อืม
อร่อยชัวร์ถ้าไม่อร่อย ยินดี
คืน
ทุกจานแน่
จาน
อย่าลืมกดติดตาม
เสียเสีย
อืมติดตามลุงกับป้าวันด้วยนะช่องลุงป้ามาแล้วจ้า กดติดตามกดไลค์กด subscribe อะไรกันแล้วแต่กดเลยนะ อ่าวันนี้ลาไปก่อนนะ
เสียเสีย
เสียเสีย อืม